พฤษภาคม รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้กับสำรวจโลก ค้นหาทองคำแห่งเท็กซัส ขุมสมบัติในตำนาน ต้นศตวรรษที่ 20 เบาะแสเดียวคือแผ่นหินลึกลับที่แกะสลักลวดลายคล้ายใยแมงมุม
ตามที่พยานว่านี่คือหินแกะสลักอย่างประณีตเท่าที่เขาเคยเห็นมา
ใน ล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก ใต้พื้นแผ่นดินอังกฤษเต็มไปด้วยสมบัติที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่ยุคโบราณ สมบัติเหล่านี้จะบอกเล่าประวัติศาสตร์ของดินแดนแห่งนี้อย่างไร
เมื่อของบางชิ้นที่ดูเหมือนเศษโลหะได้เปิดประตูไปสู่เรื่องราวของอำนาจและการทำลายล้าง
หาคำตอบในสุดยอดขุมทรัพย์แห่งอังกฤษ เดินทางไปยังป่าอเมซอน ศึกษาพืชและพันธุ์สัตว์ที่มีความหลากหลายมากที่สุดในโลก รวมถึงชนเผ่าเมารีพื้นเมือง ที่มีวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ในสำรวจป่าลาตินอเมริกา พบกับเหตุการณ์ระทึกใจ เมื่อหมีขั้วโลกเข้ามาในเขตหมู่บ้านพร้อมกันกว่า 30 ตัว พวกเขาจะรับมืออย่างไรเพื่อไม่ให้ถูกทำร้าย ติดตามได้ในหมีโพล่าปะทะกริซลี่ เปิดประสบการณ์ใหม่ตลอดเดือนพฤษภาคมทางช่องสำรวจโลก Good TV โทร 02 026 3399